เงินได้ทองกับมาปั่นพอปั่นแม่โอ้ยจะเป็นดีลูกซ่าข่อยสดสวดให้แน่อีแม
ครับสวัสดีครับ
่
เห็นหน้าเราปะ
บ่
เห็นไป
เห็นแล้ว
สวัสดีครับแม่เป็นมือกลอง สิพาไปบุญยังก็แม่มีบุญยังก่อน
มันเขาจี้
บุญของจี อยู่บ้านเราแขมมื้อนี้บุญเดือนสามเดือนสามปะ
Wow.
บุญเดือนสามเพิ่นจ้างหมอลำหมอลำดังครับหมอลำพงพันธ์เสียงไล่ๆครับหมอลำวิรโชคคำกอง มันเป็นอาจารย์ผมเองครับมื้อนี้
Wow.
สิแม็กมาไล่ ไปแจกไป ไปให้กำลังใจอาจารย์พ่ออาจารย์แม่อยู่หน้าห้านครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกันครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับแม็กแม็กโดยย่าย่าเอา บีออกเครื่องเบื้องหน้าย่ากันนี่ ย่าจะให้กำลังใจหมอลำพวงพันธ์เสียงเลไลหมอลำวิริโชคคำกอง
Wow.
เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของหลานย่าเองครับนี่ ช่วงนี้ว่าได้ออกงานเอาซ้ำนี่เนาะย่าเนาะ อืมพุทธซีหาร้อยกับพ่ออืม สาธุนะเราไม่อยากไปเพราะว่ามันมีหางเคียงนี่นะสิเป็นผู้เอ่อ ถือกล้องให้บ่นี่มดมือครับ นี่ไปวัดไป
ด้วยแรงคิดด้วยแรงศรัทธารักษา
ตอนนี้ฮอดวัดแล้ว
แล้วก็ต่อยอดเนาะคุณแม่เนาะเฮ็ดจังใดจังสิอยู่คู่โลกคู่หลานได้เช่นกับการร้องการล่ำนี่ล่ะนะคะเปรียบเทียบแล้วก็คือการสิเป็นว่าเออผู้ลางคนก็ว่าการล่ำมาจากไสเพิ่นว่ามาจากสวรรค์นี่อีแม่เนาะเออคันเพิ่นว่าเพิ่นส่งลงมาเพื่อเป็นหมอลำก็บ่ได้เป็นเด้โอ้ลูกชายอีแม่มาแล้ว
เสียวไปไปติด แมวของพันเขาด้วยโชคครับ เดี๋ยว นี่จะครับพ่อที่
ปาดโธมาหน้าขาวเบิ่นๆแต่ลูกชายข่อยแม่ มารับรางวัลน้ำลูกน้ำเต้าเด้อ เอาให้คำคุณลุงเรื่องเด้อลูกหลาเด้อ ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวน
มามาพ่อ
เออไปใส่ก็มีแต่คนหักคนหอมอีแม่ อืม เอา แต่ยินว่าเพิ่งลงเครื่องมาหมาดๆเครื่องหยังละล่ะ เครื่องสูบน้ำ <laughs> เออเพิ่นไปทางสนามบินบุราเพิ่นสิได้บินไปบางกอกก็ได้บ่นี่ ค่ะ รายการรายการนั้นรายการนี้เอากระเดียวดีใจน้ำลูกน้ำเต้า นี่แหละสิ่งที่ภูมิใจนะคะบ่ขออย่างหลายดอกแม่ขอแต่ให้สนับสนุนลูกหลานบ้านเฮาค่ะ
เพิ่นแน่นอน
ค่ะ สิได้เงินได้ทองกับมาปั่นพอปั่นแม่โอ้ยจะเป็นดีลูกซ่าข่อยสดสวดให้แน่อีแม
ครับ
่
ไปกัน
บ่ว่าสิเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจได้สำหรับโชค
<laughs>
แล้วพนาบุญหมอลำบุญหมอแคนบุญพ่อบุญแม่ได้มาหวมกองบุญ แล้วพนาบุญเอ้ยบุญขั้นแม่ บักลาเจ๊อย่าป่าไปใส่มาลำซอยกันนะลูกเด้อ
เงาจะเป็น
เอาดังเมียพวกคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณลูกห่างกำนันไปกำนี้คือกันว่าน้องนุ่งอยู่นั่นแล้วนำกันหอดห่วงหอดห่วงอย่าป่าเมื่อนอนประสาทกับก่อนของเฮาแน่นแน่แม่นนั่นแล้วสิหันสิเฮมสินเฮหอดหูน้ำหลังสิไปโดดสิไปฟังก็ให้บอนกับศาสตร์จังหวานศาสตร์กับผลของเฮาอยู่เลวรังกับแขวคิ้วข้างหางตาผู้แขนกับขา